พระเจ้าพระบิดาเจ้าค่ะ ขอบพระคุณพระองค์สำหรับทรัพย์ส่วนนี้ ที่เราได้เอามาถวายยังท้องพระคลังของพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดอวยพระพรสำหรับทุกมือ ที่มีส่วนในการถวายในครั้งนี้ด้วย อวยพระพรไปถึงหน้าที่การงาน และสุขภาพร่างกาย และขอให้ทรัพย์ส่วนนี้ที่จะเป็นพระพรสำหรับพระราชกิจของพระองค์ และให้สติปัญญาสำหรับผู้ที่จะใช้ทรัพย์ของพระองค์ด้วย ที่เขานั้นจะใช้ทรัพย์ได้อย่างใจซื่อมือสะอาด เกิดผลมากมายในพระราชกิจของพระองค์ ข้าพระองค์ขอทูลมาในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน